ไปได้ตัวนี้มาครับ Bluetec เขาบอกว่าเป็นน้ำยาสำหรับล้างหัวฉีดสำหรับมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะ ก็ พวกนี้ครับ ในตัวที่เขามาโฆษณาใน TikTok อ่ะเขาบอกว่ามันช่วยเพิ่มระยะทางในการวิ่งของมอเตอร์ไซค์ด้วย ก็คือเหมือนแบบว่า เติมน้ำมันไป เคยใช้แล้ววิ่งได้เท่าแบบเท่านี้ พอใช้ตัวนี้ปุ๊บมันจะเพิ่มระยะการวิ่ง ก็เหมือนว่าพอผ่านดีขึ้นอะไรประมาณนี้ก็เลยขอลองซื้อมาลองใช้ดูนะ ตอนนี้ก็กดเช็คไว้แล้วนะครับว่าผมเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยแล้วถ้าเกิดมันตกไปเหลือสองขีดเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นระยะทางเท่าไหร่ก็บันทึกไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นะครับน้ำมันลงมาแตะสองขีดแล้ว ที่เติมไปแล้ววิ่งได้หมดสองร้อยเจ็ดโลนะ โอเคเดี๋ยวจะไปเติมให้เต็มแล้วก็มาเติมตัวน้ำยานั้นอีกทีหนึ่ง ต่อไปก็เติมตัวนี้นะครับ ก็จะเติมทุกครั้งที่ ทำการเติมน้ำมันนะ จนกว่ามันจะหมดขวดเนี่ยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละครั้งที่เติมในปริมาณน้ำมันเท่าเดิมเนี่ยที่ตกไปเหลือสองขีดนะมันจะสามารถวิ่งทำระยะได้เท่าไหร่มีค่า error เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับก็น่าจะใช้เวลาในการทำคลิปนี้ค่อนข้างจะยาวนิดนึงเพราะว่าเติมน้ำมันครั้งหนึ่งผมก็วิ่งหนึ่งสัปดาห์เออกว่าจะหมดขวดนี้นะเพราะว่าหนึ่งขวดเนี่ยไม่ได้เติมแค่ทีเดียวนะ หนึ่งลิตรต่อหนึ่งมิลลิลิตร นะครับเติมครั้งหนึ่งห้าลิตรก็จะต้องใช้นี่ประมาณห้าฝาฝาหนึ่งก็ประมาณเนี่ยฝาเนี่ยฝาที่เขาให้มาเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิลลิลิตรพอดี โอเค นะก็ตามนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวมาดูผลทดสอบกันหลังจากเติมจนหมดขวดแล้ว ก็ไปเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ตอนนี้เติมน้ำมันเต็มเต็มเครื่องเนี่ยก็คือทั้งหมดหกลิตรแต่ ประมาณห้าลิตรกว่าๆนะผมก็จะเติม ไปที่ห้าฝาแล้วกันเนาะไม่เติมเยอะ โอ้โห ดีนะน้ำมันเต็ม งั้นแล้วเรื่องใหญ่เลย ฝาเครื่องเลย ปึ๊บอ่าเป็นศูนย์ศูนย์นะครับก็เดี๋ยวจะดูว่าพอมันแตะสองขีดอีกเมื่อไหร่นะเราก็จะดูอีกทีว่ามันวิ่งไปได้หมดกี่กิโล แล้วก็อาการเครื่องที่วิ่งเกินแปดสิบแล้วมีอาการสั่นเนี่ยมันจะหายไปด้วยไหม ในโฆษณาเนี่ยบอกว่า <laughs> มันช่วย อะไรนะประหยัดน้ำมันแล้วก็ทำให้เพิ่มระยะทางมากขึ้นเนี่ยบอกตรงว่าผมพูดไปเนี่ยใจไม่เชื่อเลย นะแล้วเดี๋ยวมาพิสูจน์กันโอเค
รอบนี้แตะที่สองขีด ระยะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเก้านะครับ อ้าวทำไมน้อยลงกว่าเดิมวะเนี่ย
อันนี้ก็ได้เลิกเติมรอบที่สองนะครับ ไป เติมครั้งที่สาม น่าจะอีกครั้งหนึ่งก็หมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาเติมรอบสุดท้ายกันนะครับ รีเซ็ตไปแล้ว เรียบร้อย ก็เติมได้ประมาณห้าครั้ง นะครับ ก็หมดพอดี ปื๊ด หลังจากจบรอบนี้ผมจะมาสรุปให้นะว่าอะไรที่มันดีขึ้น อะไรที่ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย แล้วว่ามันจะคุ้มค่าไหม ขอใช้ให้หมดรอบนี้อีกครั้งหนึ่งก่อน
รอบนี้แตะสองขีดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะ
โอเคครับ มาสรุปกันสำหรับเจ้าน้ำยาล้างหัวฉีด Bluetec ตัวนี้นะฮะ ก็หลังจากที่เราใช้มาจนมันหมดแล้วนะครับ เติมน้ำมันแล้วก็ ขับไปแล้วก็จะอย่างเงี้ย เรื่องของ การประหยัดน้ำมันหรือเพิ่มระยะทางเนี่ยครับ ตรงนี้แอดแอด ไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ต้องบอกว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้จริงๆ เพราะว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็น มันมีเพิ่มขึ้นลดลง เพิ่มขึ้นลดลง ทั้งนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมขี่ไปในพื้นที่ที่มีรถติด หรือว่าไม่มีรถติดเลย ซึ่งอันนี้มันทำให้การเผาผลาญน้ำมันอ่ะ มันต่างกันอยู่แล้ว ซึ่งข้อนี้นะครับ ก็ไม่สามารถสรุปได้ ฉะนั้นเรื่องนี้ผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน ส่วนไอ้ที่รู้สึกจริงๆเลยนะ ที่แบบว่ามัน ทำให้รู้สึกว่า เอ้ย ไอ้ตัวนี้มันช่วยได้จริงๆ ก็คือหนึ่งนะฮะ ในเรื่องของเครื่องที่มันสั่นเนี่ย มัน ลดน้อยลง อันนี้ลดน้อยลงแบบเห็นได้ชัดเลย ต่อมานะครับ ข้อที่สอง เวลาเบาเครื่องแล้วรู้สึกว่ามันสะดุดหรือแบบมันมีการกระตุกของเครื่องนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดว่าว่ามันหายไปเลยนะ ตรงนี้ก็บอกได้ว่าเออ มันรู้สึกได้จริงๆ ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็ไม่ได้พูดถึงอะไรนะ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องยนต์อะไรขนาดนั้น ก็เท่าที่เป็นผู้ใช้คนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ทดสอบมาอย่างที่เราใช้จริงๆนะครับ ความรู้สึกก็ประมาณนี้ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจอยากจะลองเอาไปทดสอบบ้างนะครับ ก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็มาคุยกันนะครับว่ามันทำได้จริงหรือไม่จริงยังไงบ้าง วันนี้ผมขอลาก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย